ทำไมต้องเซฟิโล
คลิปนี้มีคำตอบ
อ่ะ สวัสดีครับผมเฮียตี๋จัดให้นะฮะจากร้าน ที เอส Big Bike ครับและ
สวัสดีครับ ผมไปฟุตบาทครับ
ไปฟุตบาทมาทำหน้าที่แทน
แทนพี่นกครับ พี่นก
แทนพี่นกนะ
ติดภารกิจครับ
ภารกิจอะไรวะ
ติดฮีติดฮี
ภารกิจติดที
ครับผม
โอ้โหพูดไปเรื่อยเปื่อยเลยเราเนี่ยเอ้า นะน้องใหม่ เราคือน้องใหม่
ครับผม
ไปฟุตบาททำไมต้องฉายานี้วะน้องพี่ถามจริงอะ
มีประสบการณ์กับทางฟุตบาทครับพี่
ประสบการณ์ฟุตบาท อ่ะ
ไป ไปแหกโค้งมาครับพี่
แหกโค้ง เลยได้ชื่อไปฟุตบาท นะประสบการณ์หวดฟุตบาทมา
ใช่ครับ
นับครั้งไม่ถ้วน
ใช่ครับ
บาดแผลเป็นไง
เต็มตัวครับ
บาดแผลเต็มตัวล่าสุดเพิ่งไปลงอะไรมาไปลง
ฟุตบาท ตรงสี่แยก
ไม่ไม่ล่าล่าสุดอะไปลงแข่งอะไรมา
ลงแข่งสนาม
แข่งสนามด้วย
ครับผม
เป็นไง
ก็ เอาเรื่องอยู่ครับพี่
เอาเรื่องอยู่นะทั้งมอไซค์ทั้งกระบะนะ
ใช่ครับผม
กระบะซิ่งนะ สนามอะไรอะที่เราไป
สนามปทุมสปีดเวย์ครับ
ปทุมสปีดเวย์สองร้อยเมตร
ครับผม
สองร้อยเมตรนี่ก็รู้เรื่องแล้วนะ
รู้เรื่องครับพี่
นะเอ้านะวันนี้รีวิวรถเข้าใหม่สองคันนะที่อยู่ข้างหน้าผมนะ ซ้ายมือ Honda CB หกห้าศูนย์ อาร์ แอล อี ดี นะ Minor Change นะตัวใหม่ใช่ไหมน้อง
ครับผมตัวใหม่ครับพี่
ปีสองพันสิบเก้า และ และ Honda Rebel สามร้อย ปี สองพันสิบเจ็ด สีดำคันนี้เนี่ยเคยผ่านตาเคยขายไปแล้ว นะ
ใช่ครับ
เจ้าของ บอกว่าเฮียผม ร้อนเงินฮะ ต้องการที่จะ ให้เฮียรับไว้ดูแลก่อนก็อ่ะดูแลก็รับไว้ซื้อคืนนะ
ครับผมรับ
ไม่เจ็บตัวเท่าไหร่ละ
ทุกรุ่นครับ
นะแต่ก็ไม่เป็นไรเอามาขายใหม่นะ คันซ้ายมือคันแรก ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ แอล ดี ปี สองพันสิบเก้า รถสีแดงสภาพนางฟ้า นะและที่สำคัญ รถคันนี้เดิมสนิท นะไม่มีจุดไหนที่เป็นของแต่งนอกเสียจาก กันล้มตรงรุ่น นะ รถนี่ไม่มีป่งมีแปะคอท่อนี่ใสๆหม้อน้ำยังสวยๆอยู่นะยางเยิงใหม่
เต็มเต็มเลยครับพี่
ยางเต็มนะ ดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ใสๆนะถัง
โซ่เต็มเต็ม
เดิม โอ้โหโซ่สเตอร์ก็ เลี่ยมเลยอ่ะ อ่ะล้างดีหรือว่า เขาดูแลดีไม่รู้นะ อ่ะไมค์คันนี้อยู่ที่ อ่ะแจสองดอก นะ ไมค์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน โลนะเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์ฮะ โอ้โหเฮ้ย ดุดันเร้าใจไว้ วอร์มเครื่องวอร์มเครื่องสักสิบวิสิบวิ นะ โอ้รถติดมือให้หายเลย บิดติดมือมาก นะ เอ้า นะพอ คันนี้เปิดราคาโจรให้นะ นะ ราคาโจรจริงนะในตลาดคนเล่นรู้กันอยู่นะสองแสนบวก คันนี้เอาไป หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทพอ
โอ้โหถูกมากเลยครับเฮีย
เป็นไงโคตรถูก
ถูกมากเลยครับ
นะ เอาอีกคัน Rebel สามร้อย ปี สองพันสิบเจ็ด ท่อเดี่ยวคันนี้แต่งทรง cruiser หรือว่าเขาเรียกว่า มาทรง chopper อินเดียแดงเลย นะอย่างที่บอกมีเบาะหนังแต่งนะ หนังจระเข้แอฟริกาใต้ นะ
คนนั่งคนนั่งไม่ปวดหลังเลยนะพี่
อ่า
คนนั่งนี่มีเบาะเสริมให้ด้วยครับ
มีเบาะเสริมด้วยมีเขาเรียกว่าอะไรมีไอ้ rack หลัง
แหลกหลังให้ครับ
ไว้วางสัมภาระท่อแต่งลายไฟ นะ ครอบ
สวยๆเลยครับ
เขาเรียกว่าอะไร ครอบครอบเครื่อง Harley Davidson นะมี crash bar การ์ดหม้อน้ำ
มาซ้ายขวาครับ
นะมือเบรกมือคลัตช์แต่ง ครอบไฟหน้าโอ้โห นะตำแหน่งเรือนไมล์ยกขึ้นสูงนะอันนี้ก็เป็นหนังนะหนังครอบอยู่เลย นะ ฝั่งนี้ก็เป็นผู้นี่ทรงเขาเรียกว่า พวกอินเดียแดงอะ ใช่ไหม พวกอินเดียแดงและที่สำคัญข้างหลังนะ ถ้ายังจำได้อยู่เนี่ยคันนี้เป็น เป็นสายพาน นะสายพานก็ เหมาะ กับการขับขี่คือคนที่ไม่ค่อยอยากจะดูแลรักษารถมากเท่าไหร่
ใช่ครับใช่ไม่ต้อง
ไม่ต้องกลัวยืด
ไม่ต้องกลัวแบบล้างโซ่บ่อยเลยครับ
อ่านะไม่เป็นสนิม
ใช่ครับ
นะไม้คันนี้อยู่ที่ อ๋อมีวัดโวลต์มีวัดโวลต์ ครอบถังก็เป็นหนัง นะปกติเคยจะเห็นแต่ครอบถังคาร์บอนนี่ครอบถังเป็นหนัง นะไม้คันนี้อยู่ที่ สองหมื่นสามพัน โลนะฮะ อ่า เครื่องฟิต สตาร์ทติดง่ายนะสามร้อยซีซีนะขับไปเที่ยวก็ได้ขับไปออกออกทริปขึ้นเขาแคมปิ้งก็ได้
นั่งสบายขับสบายครับเนี่ย
นะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท
โอ้โหราคา
เอาราคานี้ไป เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทและ ซี บี นะอย่างที่บอก หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน
สำหรับ
บาท
สำหรับกับพวกแบบคนงบน้อยอยากได้บิ๊กไบค์ขับขับแบบสะดวกสบายเงี้ยครับ
อ่า อ่านะเหมาะสำหรับงบน้อย สนใจเบอร์โทรศัพท์เบอร์ อ้าว เบอร์โทรศัพท์อยู่ไหนนี่อยู่ที่ป้ายอยู่ที่ป้าย
ศูนย์หกสอง แปดสามห้า สองเจ็ดสี่สองครับ
นะ ศูนย์หกสอง แปดสามห้า สองเจ็ดสี่สองเฟซบุ๊กเฮียตี๋จัดให้
เฮียตี๋จัดให้
นะ สนใจทักเข้ามาหรือโทรเข้ามาได้เลยวันนี้ไปก่อนขอบคุณครับ